สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคิดถึงกันอยู่ราศีเนาะอ่ะวันนี้ค่ะเรามาต่อเนื่องกับการอ่านไพ่นะคะ ในเดือนกันยายนเนาะอลิสเพิ่งลงเลย สิบสอง ราศีเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของคุณ ดังนั้นค่ะคลิปนี้อลิสขอปรับมาเป็น Pick a Card นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินของคุณนั่นเองค่ะ และก็คลิปนี้นะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำสมาธินะคะ ในการเล่น Pick a Card ของอลิสค่ะง่ายมากๆเลยนะทำสมาธิให้ดีและก็ตั้งคำถามให้ชัดเจนค่ะ พออลิสนะคะบอกให้คุณลืมตาคุณก็เลือกไพ่ที่อลิส pop up ขึ้นมาให้ก็เพียงแค่นั้นเองนะ โอเคสำหรับการงานการเงินในเดือนกันยายนค่ะอลิสใช้ไพ่สองสำรับมาจับคู่กันนะคะ ก็คือตัว Energy of Asia นะคะ กับตัวของ New Heart Tarot เนาะเป็นไพ่ปรมาจารย์เลย หยิบมาอ่านไพ่เพื่อให้คุณเนี่ยได้รับมือกับสถานการณ์เนาะถ้ามันดีก็ขอให้มันดีกว่าเดิมอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้ามันไม่ดีหรือมันมีปัญหาอะไรเนี่ยเราจะได้ระวังตัวให้ทันนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตอนนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยหลับตาลงนะ พร้อมตั้งคำถามว่าการงานการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรค่ะ ตั้งคำถามไว้นะคะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ลืมตาค่ะ เอาละค่ะ เลือกไพ่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่หนึ่งนะคะ คุณเลือกไพ่ Energy of Asia ทั้งหมดเลย อ่ะ มาดูกันนะสำหรับคนกลุ่มที่หนึ่งค่ะ อย่างแรกอลิสขอดูในตัวการงานกันนิดนึงนะคะ การงานของคุณค่ะในช่วงเดือนนี้เนาะมองว่าจริงๆแล้วตัวเนื้องานอะไรเนี่ยไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรหรอกนะ แต่มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์มากกว่า เช่น เกี่ยวกับหัวหน้า เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน เกี่ยวกับความรู้สึกของการทำงาน คุณอาจจะมีการถามตัวเอง ช่วงนี้มันอาจจะเป็นภาวะที่คุณแบบดิ่งต่ำกับตัวของอารมณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่เข้าใจว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ หรือบางคนค่ะกำลังรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากที่จะทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของตัวการงานนะ แล้วตัวเนื้องานต่างๆเนี่ยอลิคิดว่าถ้าคุณโฟกัสดีๆก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่ถ้าในเรื่องของการโฟกัสด้านอารมณ์อะถ้าคุณโฟกัสไม่ดีเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาและส่งผลไปกับตัวเนื้องานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในเดือนนี้ต้องระวังกันนิดนึง แต่ว่าถ้าถามว่ามีโอกาสดีๆอะไรมาไหม คนกลุ่มที่หนึ่งแอบมีโชคในด้านการงานอยู่บ้าง เล็กน้อย เล็กน้อยนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เนาะ ทีนี้ถ้าเป็นในตัวของการเงินล่ะ การเงินเนี่ยไพ่ตอบสนองมาเกี่ยวกับเรื่องของการตามใจตัวเองค่อนข้างเยอะค่ะ เดือนนี้อยากได้อะไรก็เหมือนแบบจะจะรู้สึกว่าต้องได้ของมันต้องมี มีความรู้สึกว่าเออเรา เราอยากจะทำ เราอยากจะใช้เงินอะเออไม่รู้เป็นอะไรรู้สึกว่าเดือนนี้คนกลุ่มที่หนึ่งอยากที่จะใช้เงินอยากที่จะแบบเขาเรียกว่าให้รางวัลตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะถ้าอยากให้อลิคิดว่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ให้อะไรเยอะอะไรอยู่แล้วเนี่ยลองปรับดูว่าไอ้สิ่งที่เราจะให้เนี่ยมันส่งผลต่อกับสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆหรือมันมีประโยชน์ภายภาคหน้าอะไรหรือเปล่าเนาะเพราะในสถานการณ์เราคิดว่าคุณมีสิทธิ์ได้ซื้อของแน่นอนคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ของใหม่หรือไม่ก็นะถ้าใครโชคร้ายหรือแบบบางทีอลิต้องบอกว่าบางคนน่ะบุญบาปมันก็ไม่เท่ากันใช่ไหมบางคนมันมาเรื่องโชคค่ะแต่บางคนค่ะอาจจะต้องเสียในเรื่องของการที่จะต้องซ่อมแซมสิ่งของนะของรักของหายอะไรอย่างเงี้ยระวังไว้นิดนึงด้วยเหมือนกันนะจ๊ะสำหรับตัวการงานและการเงินทีนี้ค่ะปัญหาและอุปสรรคกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนเนาะสิ่งที่ไพ่บอกมาอย่างแรกก็คือความชะล่าใจเนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งคืออลิสรู้สึกว่าคนกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยมี pattern ของตัวเองในการดำเนินอยู่แล้วเรื่องของการงานเนาะหรือจะเป็นเรื่องของการใช้เงินเนี่ยคุณไม่ใช่เป็นคนสุรุ่ยสุร่ายขนาดนั้นคุณเป็นคนมีแบบแผนในการใช้เงินอยู่แล้วแต่บางครั้งในตัวของสิ่งที่มันอย่างที่บอกมันยั่วยวนหรือบางทีคุณเผลอเลอเกินไปหรือนะถ้ามันแบบ worst case จริงๆเนี่ยคนกลุ่มที่หนึ่งอาจจะเสียเงินจากคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างก็ได้หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องถูกยืมนะคะหยิบยืมหยิบยืมเงินเนาะใครมีเงินหน่อยระวังเพื่อนหรือคนที่เราแบบเคารพนับถือหรือคนที่เรารักเนี่ยจะมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่ถ้าเป็นในตัวของการงานค่ะอลิก็ต้องบอกว่าให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราเองนะคะไม่เขาเรียกว่าเผลอเลออะไม่ละเอียดไม่รอบคอบตรงนั้นฝากไว้แค่เรื่องนั้นเลยถ้าเดือนนี้คุณแบบรอบคอบในการทำงานของคุณในตัวเนื้องานของคุณมันก็จะผ่านไปได้โดยที่อลิรู้สึกว่าเฮ้ยคนกลุ่มที่หนึ่งไม่ได้แย่นะเดือนกันยายนไม่ได้แย่เพียงแค่ต้องมีสติในการทำงานมีสติในการที่จะใช้เงินต่างๆด้วยนะคะอันนี้เป็นเรื่องตัวสถานการณ์ต่างๆเนาะสุดท้ายละกันไพ่มองว่าสิ่งที่คนกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยต้องการจริงๆในเดือนนี้ในเรื่องของเป็นตัวการงานหรือตัวการเงินต่างๆเนี่ยอลิคิดว่าคุณอย่าเพิ่งเร่งรีบอะไรมากเนาะตัวตัวสติเป็นตัวสำคัญมากๆเพราะว่าในตัวของปัญหาและอุปสรรคเนี่ยเราเป็นห่วงในเรื่องของความคิดของคุณเองกลุ่มที่หนึ่งเองค่ะบางทีแล้วเราแบบวางแพทเทิร์นมาอย่างดีเลยแล้วมาตกม้าตายทีหลังต้องระวังนิดนึงเนาะมันมีแรงยั่วยวนมีแรงแบบดึงให้คุณอยากจะทำนู่นทำนี่บางทีจะโทษคนอื่นมากไปก็ไม่ได้นะบางทีเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าจิตใจเราเข้มแข็งพอขนาดไหนแต่ลิไม่ค่อยห่วงคนกลุ่มที่หนึ่งค่ะถ้าเอาเอาจริงๆนะ กลุ่มหนึ่งส่วนใหญ่จะค่อนข้างที่จะแบบกดตัวเองได้ไว้ทันเช่นในเรื่องของการที่จะซื้อของคุณจะมีแพทเทิร์นทันทีเลยว่าแบบเออของชิ้นนี้มันจะเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ใช้ประโยชน์ได้นานแค่ไหนมันมีคุณภาพแค่ไหนคือเสียทีคือเสียตู้มไงกลุ่มที่หนึ่งคือเสียแบบเสียใหญ่ไปเลยแต่ว่าของมันได้มาอย่างคุณภาพไม่ใช่แบบจุบจิบอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเป็นในตัวของเนื้องานต่างๆในเรื่องของการคาดหวังนะการเลื่อนตำแหน่งหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยเดือนนี้อลิต้องบอกว่ามันมีเรื่องของแบบการประเมินผลดังนั้นค่ะผลงานของคุณไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามเนาะในช่วงนี้คือให้เรารอบคอบ ละเอียดเชื่อช้าช้าช้าเลยช้าๆกับสิ่งที่ตัวเองทำคุณไม่ต้องไปเร่งค่ะเนื้องานของคุณบางทีมันอาจจะต้องแข่งกับเวลาใช่ไหมดังนั้นคุณต้องเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนถ้าตอนนี้คุณมาดูแบบกลางเดือนแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันช้าไปหรือเปล่าอลิสบอกเลยนะไม่ว่าคุณจะดูคลิปอลิสนี้ในช่วงตอนไหนคุณกำลังจับมันทันดังนั้นรีบจับรีบดึงสติแล้วก็วิ่งแค่นั้นเลยค่ะกลุ่มที่หนึ่งก็จะไม่ได้มีปัญหาตัวของการงานและการเงินมากมายนะคะก็ฝากไว้ประมาณนี้อลิสอ่านได้อย่างรวดเร็วนะคะไม่ได้แบบยืดยาดเนาะอลิสต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งเดือนนี้มันจะเกิดอะไรก็ได้แต่ว่ากลุ่มที่หนึ่งเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ขอเป็นเรื่องของอารมณ์อย่างเดียวเลยระวังเรื่องอารมณ์ไว้แค่นั้นนะคะยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าจ้าวันนี้ก็บายสำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่สองนะคะคุณเลือกไพ่ New Heart Tarot ทั้งหมดเลยนะในเดือนนี้ค่ะดิจะอ่านในตัวของการงานและการเงินของคุณได้อย่างแบบกระชับเนาะดังนั้นไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าคุณจะดูคลิปนี้ในช่วงเวลาไหนก็ตามอยากให้คุณดึงสติให้ทันแล้วจัดการมันให้ได้นะคะถ้ามันดีอยู่แล้วก็ปล่อยมันไปก็ทำให้มันดีขึ้นขึ้นแต่ถ้าไหนมันเป็นปัญหารีบจัดการซะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอย่างแรกก่อนเลยสถานการณ์ตัวการงานและการเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะว้าวจะต้องบอกว่าคนกลุ่มที่สองเนี่ยอาจจะเป็นช่วงมืดมิดในช่วงปีนี้เลยก็ได้นะกลุ่มที่สองต้องบอกว่าใครเลือกกลุ่มนี้อาจจะต้องพูดตรงๆว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะอะไรที่คาดหวังค่อนข้างที่จะต้องรอคอยไม่สามารถจะ action อะไรได้ไม่สามารถจะรีบอะไรได้ใครที่หาถามหาเรื่องของโชคลาภนะคะหรือแม้แต่เป็นอะไรที่มันแบบฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนของคุณจริงๆสำหรับคนกลุ่มที่สองแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะเป็นเหมือนการปรับจุดจุด dark ของตัวเองดีกว่าว่าสิ่งหนึ่งเวลาที่คุณมันถูกกดมากๆเนี่ยคนกลุ่มที่สองเองกำลังจะกระตุ้นอะไรบางอย่างให้มันเกิดขึ้นนะคะในตัวเนื้องานค่ะระมัดระวังเรื่องของความไม่รอบคอบของตัวเองหรือการผิดพลาดนะคะกับสิ่งที่ตัวเองตั้งใจที่จะทำแต่เขาเรียกว่าจุดเล็กๆตายที่จุดเล็กๆระวังแค่เรื่องนั้นแล้วก็ในส่วนของการเงินค่ะบางอย่างค่ะมันไม่สามารถที่จะแบบเร่งรีบอะไรได้คุณอาจกำลังรออะไรกับเงินก้อนหนึ่งได้ก้อนใดก้อนหนึ่งหรืออยากที่จะได้เงินด้านโชคลาภอะไรประมาณนี้หรือใครที่เป็นคนสายแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้อาจจะยังต้องแบบระมัดระวังอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเยอะเนาะในส่วนนี้คือใครที่เล่นในเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นหรือว่าอะไรอย่างนี้ด้วยละกันฝากไว้หน่อยว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ไม่ค่อยโอเคจะลงอะไรให้คิดเยอะๆละกันสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีในตัวของการงานและการเงินนะคะถ้าถามว่าในตัวปัญหาและอุปสรรคอ่ะมันมาจากอะไรเนาะสาเหตุมันเกิดจากที่อะไรต้องบอกว่ามัน มันมองเป็นเรื่องดวงไปเลยก็ได้เราโทษดวงไปเลยถ้ามันจะร้ายนะคะถ้าฟังแล้วรู้สึกว่ามันแย่เออดวงช่วงนี้มันแย่แต่มันไม่ได้แย่เสมอไปอลิต้องบอกว่ามันเป็นช่วงให้คุณเก็บตัวค่ะเดือนนี้นะคะเดือนกันยายนคนที่เลือกกลุ่มสองต้องเก็บตัวหลายๆอย่างต้องมีสติจะทำอะไรบางอย่างต้องตั้งใจมากๆนะคะถ้าคุณไม่ตั้งใจเนี่ยมันเป็นการที่แบบตัดบททดสอบได้ง่ายมากจริงๆเหมือนกันสำหรับใครที่รู้สึกว่าเร็วนะคะไม่มีสติแล้วก็ไม่ยอมแบบจับอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยเดือนนี้ต้องบอกว่าบางทีมันมาทดสอบตัวคนกลุ่มที่สองแล้วนะคะดังนั้นค่ะศักยภาพของคุณที่คุณอยากจะใช้มากๆในเดือนนี้อาจจะยังใช้ไม่ได้นะคะอาจจะต้องรออีกนิดนึงสำหรับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการรอคอยมากๆเลยค่ะคนกลุ่มที่สองการงานการเงินของคุณมันไม่กระเตื้องนะคะอาจจะด้วยที่คุณเองไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์มากกว่าแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆเรื่องของครอบครัวเรื่องของคนอะไรประมาณนี้ทำให้คุณละเลยกับสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมพวกนี้แหละการงานการเงินมันคือเรื่องรูปธรรมที่เราจัดการได้นะคะแค่เดือนนี้เองนะอันนี้ต้องบอกว่ามันมีอะไรดีๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้อยู่อยู่แล้วนะสำหรับเดือนนี้อาจจะฟังแล้วดูแบบโอ้โหอลิสพูดมาแล้วท้อจังเลยเนี่ยกับเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินจะเล่นหุ้นจะลงทุนอะไรจะทำอะไรตั้งใจไว้ที่อยากจะทำเดือนนี้ฉันต้องชะงักเลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะดังนั้นให้ไพ่ได้แนะนำนิดนึงเนาะอันนี้ต้องบอกว่าจังหวะเวลาที่ดีค่ะเราไม่ต้องเร่งรีบอะไรหรอกการที่เรานะคะต้องรอเนี่ยอลิคิดว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ มันบังคับไว้แล้วอะถ้าคุณไปเร่งคุณอาจจะฝืนได้นะแต่ลิต้องบอกว่าคุณฝืนใน part ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยอันนี้จะแนะนำมากกว่าจังหวะเวลาอย่างที่บอกค่ะบัวนะเวลาจะบานเขาบานแค่ตอนเช้าใช่ไหมคะตอนกลางคืนเขาต้องหุบดังนั้นค่ะเหมือนกันสถานการณ์ที่คุณต้องหุบเพื่อรอก่อน คุณก็ต้องหุบไม่ใช่มาบานอะไรในช่วงที่แบบมันยังไม่ได้สู้ดีดังนั้นค่ะไม่ต้องเร่งรีบใจอย่าร้อนนะคะแล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกว่ามีอะไรที่มันมาแบบกระตุ้นให้คนกลุ่มสองเนี่ยรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองด้วยอันนี้ต้องระวังไว้นิดนึงแต่มันเป็นแค่ช่วงเดือนกันยาเท่านั้นนะอลิสบอกเลยว่าคนกลุ่มที่สอง รอดูคลิปอลิสของเดือนตุลาเลยฉันเชื่อว่าพวกเธอทุกคนจะดีขึ้นแน่นอนแล้วดีแบบก้าวกระโดดด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทุกคนจะต้องดำเนินทำวันนี้ให้มันดีนะเพื่อรอในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหรือสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาได้นะคะก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะเลยเพราะว่าคนกลุ่มที่สองเนี่ยอลิสต้องต้องให้กำลังใจดีกว่าไม่ว่าช่วงนี้คุณจะรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่ดีหรือบางคนบอกว่าอลิสที่เธออ่านมาเนี่ยฉันยังไม่ได้รู้สึกว่าฉันแย่เลยในเดือนนี้ดังนั้นดีแล้วค่ะถ้าอะไรที่มันเป็น negative ที่อลิสพูดออกไปมันเป็นด้านลบเนาะอลิสไม่อยากให้คุณรับไปเพื่อไปแบบกดตัวเองหรือฟุ้งนะแต่อลิสอยากให้คุณลองรับไปเพื่อปรับนะคะตามสถานการณ์ของชีวิตแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่ามันดีนะคะก็ทำให้มันดียิ่งๆขึ้นไปนะคะไงก็อยากให้ผ่านพ้นกับอุปสรรคในเดือนนี้ไปได้นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> นะคะสำหรับคนกลุ่มสองอย่างก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ก็บายจ้า สำหรับคนที่เลือกไพ่กลุ่มที่สามนะคะ คุณเลือกไพ่แบบสลับกันเนาะ ก็คือเลือกทั้ง Energy of Asia แล้วก็ New Heart ด้วยนะคะ ในเดือนกันยายนนะคะ เราจะมาพูดการงานและการเงินกันเนาะ ในตัวของสถานการณ์หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนมีอะไรบ้างนะคะอ่ะในส่วนแรกนะคะ อลิสขอดูสถานการณ์ในเดือนนี้กันนิดหนึ่งนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่หรือดูอลิสในช่วงไหนก็แล้วแต่เนาะ ต้องบอกว่าคนกลุ่มที่สามค่ะต้องระมัดระวังในเรื่องของอะไรเอ่ย มันทำไมมันพูดถึงเรื่องปัญหาเนาะ สถานการณ์เลยคิดว่ามันมาจากคนอื่นทั้งนั้นเลยอะมันมาจากสิ่งแวดล้อมของคนอื่นๆ ที่มันทำให้งานคุณเสีย เงินคุณเสียได้หมดเลยเนาะ คนอื่นในที่นี้อลิต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไรนะ บางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาระครอบครัวค่ะ หรือเป็นเรื่องของแบบการที่เราทะเลาะกับแฟนนะคะ ทะเลาะกับที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วทำให้ตัวเองรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เราเป็นอะไรอยู่ มันเป็นในเรื่องของการถามกับตัวเองค่อนข้างเยอะนะ แล้วเดือนนี้ก็เลยดูไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะ ในตัวของการงาน ส่วนในตัวของการเงินเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็น part ที่เป็นเหยื่อการตลาดได้ดีเลยนะสำหรับคนกลุ่มที่สาม ใครอยากจะมาขายอะไรคนกลุ่มที่สามคิดว่าเสียเงินได้ดีมากๆเลยในช่วงเดือนนี้ จะเตือนให้ระวังก็ก็ไม่รู้ว่าคนกลุ่มที่สามจะเชื่อหรือเปล่านะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน part อารมณ์เนี่ยคุณใช้อารมณ์ก่อนที่จะใช้ความเขาเรียกอะไรอะความจำเป็นอะคุณรู้สึกว่าเอออารมณ์มาก่อนถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ไม่ซื้ออะไรประมาณนั้น ทีนี้นะคะ ถ้าเรามองว่าในตัวของการงานขอเสริมอีกนิดนึงละกันอลิต้องบอกว่าอาจจะมีคนที่ยังไม่ได้ประสงค์ดีอยู่รอบกายนะคะ คุณอาจจะมีศัตรูกับเรื่องของการงานค่ะ อาจจะเป็นจากคนเพื่อนนะคะ หรือบางทีค่ะทำอะไรแล้วมันดูไปขัดหูขัดตาอาจจะเป็นเจ้านายหัวหน้างานอะไรอย่างนี้ด้วยต้องระวังนิดนึงในเดือนนี้นะคะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเป็นตัวเองได้แต่อาจจะต้องแบบเขาเรียกว่ายังไงดีอะกลับมาแบบดูดีๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในทุกย่างก้าวในเดือนนี้อาจจะต้องระวังตัวแหละถ้าเอาง่ายๆนะสิ่งที่ลิจะบอกแต่ว่าถ้าเรามาดูในตัวเหตุสาเหตุในเรื่องของการทำงานหรือแม้แต่เป็นเรื่องของการเงินต่างๆเนี่ยปัญหาแล้วก็สาเหตุมันมีมาเรื่องเดียวก็คือการตามใจตัวเองมากเกินไปกลุ่มที่สามมาเป็นคนที่รักตัวเองนะลิต้องบอกว่าเวลาที่คุณจะทำงานหรือคุณหาเงินอะไรเงี้ยคุณรู้สึกคุณทำมาเนี่ยเพื่อจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคิดถึงตัวเองเป็นหลักอะบางคนก็คิดถึงครอบครัวแหละไม่ได้บอกไม่ได้หมายถึงว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อแบบตัวเองทั้งนั้นเนาะแต่พื้นฐานหลักๆเรารู้สึกว่าคนกลุ่มที่สามขับเคลื่อนด้วยความแบบความทุ่มเทเป้าหมายของตัวเอง passion ตัวเองแล้วก็พอเรารู้สึกว่าเราทำอะไรที่มันเป็นตัวเองทั้งหมดอะมันเกิดการตามใจตัวเองมาจนเคยตัวนะคะหรือบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้แน่ใจว่าสิ่งหนึ่งมันอาจจะต้องลองฟังคนอื่นบ้าง ถ้าฟังในที่นี้อย่างที่อลิสบอกว่า เฮ้ย แต่สถานการณ์ภายภายนอกอะที่ที่เรากำลังจะโดนเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของคนใกล้ตัวใช่ไหม หรือแม้แต่เป็นหัวหน้างานอะไรเงี้ย เราอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคน แล้วทำไมจะให้เราไปฟังคนอื่นอีกล่ะ ทีนี้อลิสต้องบอกว่ากลุ่มที่สามเองค่ะ การที่คุณอาจจะลองไปฟังเนี่ย เรามองว่าฟังศัตรู หรือฟังคนที่คิดร้ายกับเราบ้างเงี้ยมันอาจจะทำให้เราเห็นข้อด้อยของตัวเองหรือข้อบกพร่องของตัวเองนะคะเพื่อมาปรับค่ะไม่ได้ว่ามองว่าถ้าเราให้ไปฟังอย่างนั้นแล้วให้เรารู้สึกเรามีปัญหาเกิดขึ้นให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิมเหรออันนี้ต้องบอกนะถ้าคุณมีสติจริงๆนะกลุ่มสามการที่คุณเอาศัตรูมาใกล้ตัวแล้วคุณก็เรียนรู้ตรงนั้นอ่ะคุณจะชนะเป็นสิบเท่าร้อยเท่าเลยด้วยซ้ำสำหรับคนกลุ่มที่สามเรื่องเรื่องของการเงินเหมือนกันนะการตามใจตัวเองอันนี้ต้องระวังนิดนึงในเดือนนี้อาจจะเสียเงินเล็กๆน้อยๆยิบย่อยที่มันไม่จำเป็นให้ระวังเรื่องนี้ไว้ละกันสำหรับคนกลุ่มที่สามจ้าแล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนะคะหรืออยากจะบอกละกันเนาะในคนกลุ่มที่สามเองอลิสคิดว่าสิ่งที่คุณ <laughs> ไฟมันโดนเนาะโอเคมองเห็นนะ สิ่งที่คุณกำลังคิดนะกับสิ่งที่คุณกำลังชั่งใจอะไรหลายๆอย่างเนี่ยอลิสมองว่าคุณต้องลองกลับมาดูว่าเฮ้ยตอนนี้คุณกำลังเตรียมตัวที่จะทำอะไรคุณเริ่มที่จะอยากเขาเรียกว่าอะไรไงเห็นความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นไหมคุณมี passion อะไรใหม่ๆอยากจะทำหรือสร้างผลงานอะไรของตัวเองเนี่ยเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะในส่วนตรงนี้เนาะอลิสเห็นได้ชัดว่าคนกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นคนที่เอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่เป็นกลุ่มที่ไม่อับจนเลยส่วนใหญ่มีปัญหากับเรื่องของคนภายนอกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่คนกลุ่มที่สามมักจะผ่านพ้นไปได้จากสติปัญญานะคะใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาค่อนข้างเยอะหรืออีกด้านนึงนะคะสำหรับคนกลุ่มที่สามเนี่ยถ้าด้านมีบุญเยอะๆหน่อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าบุญช่วยบุญหนุนนำเนาะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคะสำหรับคนกลุ่มที่สามในส่วนนี้อลิต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่ากลุ่มสามจะเจอกับอะไรในสถานการณ์เดือนกันยายนแค่เดือนกันยายนนะอลิต้องบอกว่าที่อลิสอ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตลอดไปถ้าสำหรับเดือนนี้แล้วเนี่ยมันมีปัญหาแล้วแปลว่าอลิสอยากจะเตือนคนที่เจอปัญหาจริงๆแต่สำหรับใครฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอลิสมันไม่ได้ตรงเลยมันไม่ได้เห็นมีปัญหาอะไรเลยคุณก็ไม่ต้องไปดึงดูดปัญหาเข้ามาค่ะเพียงแค่คุณระมัดระวังตัวแล้วไม่ให้ปัญหามันเกิดขึ้นคุณทำเพียงเท่านี้นะคุณจะอยู่เหนือดวงทุกอย่างเลยดังนั้นอลิสฝากไว้ประมาณนี้ว่าคนกลุ่มที่สามเนี่ยไม่ใช่อะไรที่จะเชื่อคนง่ายนะแต่เดือนนี้มันหูเบาไปหน่อยมันอ่อนไหวง่ายไปหน่อยอันนี้เลยต้องกลับมาเตือนหรือมาช่วยกันเตือนกันอีกครั้งถ้าใครเนี่ยที่มีเพื่อนดีนะแล้วมาแบบรู้สึกระแวงบอกเฮ้ยอลิสบอกว่าเราจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะอย่าเพิ่งระแวงค่ะให้เราระมัดระวังจาก action ของตัวเองคนเราค่ะจะไม่มีคนมาเกลียดเลยถ้าเราไม่สร้างมันขึ้นมาดังนั้นนะบางทีคุณบอกว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมเขาเกลียดเราการที่เราดีหรืออยู่ในจุดใดจุดหนึ่งที่มันดีกว่าหรือมีคนมาอิจฉาอะไรเงี้ยกลุ่มที่สามมักจะโดนอะไรแบบเนี้ยตลอดเลยยังไงอลิสอยากให้คุณลองลองมองว่าถ้า คุณถามว่าคนนี้เกลียดคุณหรือเปล่าแปลว่าใจคุณกำลังจะเกลียดเขาแล้วหรือยังหรือยังนะดังนั้นคุณลองเช็คดูดีๆว่าหัวใจคุณเป็นยังไงถ้าคุณมีจิตที่เมตตาคุณจะไม่กลัวเลยว่าใครจะเกลียดคุณหรือใครจะไม่ชอบคุณคุณจะมองด้วยความเมตตาทั้งหมดยังไงก็ฝากไว้สำหรับคนกลุ่มที่สามประมาณนี้ในเดือนกันยายนนะการงานการเงินเอาเป็นว่าประคับประคองกันไปค่ะเดือนนี้ยังไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมีแต่เรื่องให้ระมัดระวังนะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าไปค่ะ